ก็ดำเนินการกันไปตามข้อเท็จจริงตามคำสั่งของทางราชการนะคะท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสระแก้วค่ะมีการจัดการประกวดกิจกรรม To be Number One Teen Dancersize สระแก้ว Championship สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนะคะนายชาวเนตรยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดกิจกรรม To be Number One Teen Dancersize สระแก้ว Championship สองพันยี่สิบสี่เป็นการสร้างกระแสความเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนและทำการคัดเลือกตัวแทนจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมการประกวดระดับภาคกลางและภาคตะวันออกในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยการประกวดครั้งนี้นะคะจะมีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ทีมค่ะแบ่งเป็น สาม รุ่นนะคะรุ่นจูเนียร์อายุระหว่าง หกถึงเก้า ปีรุ่นนี้มีทีมสมัครเข้าแข่งขัน ห้า ทีมค่ะรุ่น Pre-Teen Age อายุระหว่าง เก้าถึงสิบสี่ ปีมีทีมสมัครเข้าแข่งขัน สิบเอ็ด ทีมและรุ่น Teen Age อายุระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ปีนะคะมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด แปด ทีมนะคะก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วงอายุตามนี้เลย โดยทั้งนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะท่านก็เปิดเผยว่าจังหวัดสระแก้วนั้นได้น้อมนำโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาใช้ในการสร้างกระแสเยาวชนในจังหวัดให้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจภายใต้กิจกรรมที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์เพื่อกระตุ้นการดำเนินงานและส่งเสริมให้เกิดการร่วมคิดร่วมทำในระดับพื้นที่ในการป้องกันปัญหาในกลุ่มเยาวชนค่ะ